สวัสดีค่ะ โปรน้องค่ะกิรณาแก้วกาหลงนะคะ เจ้าของแบรนด์กิรณาค่ะ สวัสดีปีใหม่ต้อนรับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ออเดอร์ล้นหลามมากๆเลยนะคะสำหรับครีมคุณยายหรือ Perfect Cream นะคะ ลูกค้าใช้แล้วซื้อใช้ประทับใจกลับมาซื้อใหม่กันเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะโปรน้องก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากลองใช้ครีมคุณยายนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าคุณยายนะคะว่าสวยเด้งขนาดไหน และจะให้ดูว่าผิวหน้าคุณยายวัย เจ็ดสิบสาม แล้วแวววาวยังไงนะคะ หน้าคุณยายเงาวาวใสมากๆเลยค่ะ หน้าคุณยายตอนนี้นะคะ เปล่งปลั่งออร่า มีความรู้สึกวาวแบบ Korea Korea กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ วันนี้นะคะโปรน้องมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกับทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากทดลองใช้นะคะ เพอร์เฟคครีม ค่ะ หรือครีมคุณยายนะคะ จาก หกร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบ กรัมนะคะ วันนี้พิเศษสุดๆกันไปเลยค่ะ เหลือแค่เพียง หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และที่พิเศษสุดไปกว่านี้อีกนะคะ แถมให้เลยค่ะ สบู่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งมะนาวจากน้ำผึ้งมานูก้านะคะ เป็นราชินีแห่งผึ้ง ใช้แล้วยกกระชับ ใช้แล้วลดเลือนฝ้ากระด้วยนะคะ ตัวนี้รวมกันจ่ายแค่เพียง หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้หรือทักเข้าไปที่ห้องข้อความนะคะ บอกไปเลยค่ะว่าสนใจครีมคุณยาย หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับของขวัญปีใหม่ในปีนี้ค่ะ ใครที่ใช้แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยทดลองใช้ลองใช้ดูค่ะ ดูผิวหน้าคุณยายแล้วคุณจะรู้ว่าครีมตัวนี้มันดีมากค่ะ